ช่างฝีมือแอร์รถยนต์ บริการซ่อมแอร์รถยนต์รับเปลี่ยนหม้อน้ำโดยช่างผู้มีความชำนาญ ประสบการณ์สูง รับซ่อมแก้ไขดัดแปลงแอร์รถยนต์ทุกชนิด แอร์รถยนต์เย็นไม่ดีมีปัญหาเชิญมาที่นี่ครับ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  สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์นะครับ สตาร์ทเครื่องเติมยาแอร์นะครับ เติมยาแอร์วิ่งดี ยาแอร์ใสนะครับ High pressure ไม่สูง Low pressure ก็ไม่สูง โอเคครับวันนี้อากาศมันเย็น เย็นแล้วครับเย็นแล้วครับ ลมแรงครับลมแรง เจ็ดองศาแปดองศานะครับ ลงเจ็ดลงแปดนี่ก็หนาวแล้วครับ อาจจะแย่ไม่ดีก็ได้ครับ แต่ช่องมันเล็กๆ เจ็ดจุดศูนย์ หกจุดเจ็ด เจ็ดจุดแปด ถ้าฝั่งนี้อาจจะแย่ไม่ดีครับ ฝั่งนี้อาจจะแย่ไม่ดีก็ได้ ไม่รู้ ธรรมดาลงเท่ากันฝั่งนี้อาจจะแย่ไม่ดีก็ได้ครับ ไม่ได้มาโอ้ใช่ด้วย ไปแอบอยู่ข้างๆ แอบข้างครับ โอ้ ไอเย็นพุบเลยเปิดดูมาในไอเย็นพุบเลยครับ พอข้างนอกมันเย็น อากาศร้อนเข้า หกจุดเก้า หกจุดสาม หนาวแล้วครับนี่ลงหก หกองศา หกจุดหนึ่ง หกจุดสอง เท่ากันนะครับที่แย่ไม่ดี หกจุดหนึ่ง หกจุดหนึ่งแล้วที่แย่ไม่ดีครับ แย่ไม่ดีก็ลงไม่ดี นี่ไปห้าแล้วครับนี่ห้าแล้ว ห้าลงแบบนี้โอเคแล้วครับ ห้าจุดสอง หกจุดศูนย์ ห้าจุดเก้า ห้าจุดห้าองศาก็หนาวแล้วมิตซูบิชิก็เรียบร้อยแล้วครับประกอบที่ทางเรียบร้อยแล้วเติมยาเรียบร้อยแล้วครับ แล้วตัดต่อดี ตั้งมากไม่ได้ตั้งมากมันตัดช้า ลงห้าองศา หนาว โอเค เอาละ นี่กว่าจะเก็บร้านได้ก็แปดโมงครึ่งครับนี่แปดโมงครึ่งก็เฮ้ยเออสิบแปดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีแล้วครับ เพิ่งเสร็จงานครับเพิ่งเสร็จงานวันนี้ วันนี้เพิ่งเสร็จงานครับ ไปหกโมงครึ่งแล้ว โอ้ หกโมงครึ่งแล้วครับ